มีสี่ มีห้าแล้วก็มีเจ็ด
หลักสิบ
เบื้องต้นมันมีสี่ถ้าเอา ตรงสิบสามงวดนะ นี่แหละผมก็เลยคิดหนักว่าเอ๊ะ หวยจะไปทางไหนจะไปทางซ้ายทางขวา เดินย้อนถ้าออกถ้าออกซ้ายก็จะง่ายนะ
ตอนนี้พอวางคร่าวๆได้ยัง
ออก ก็จะตีกรอบเนี่ยแหละสำคัญตีกรอบตีกรอบยากมากเลย เลขมันย้อนกลับเหมือนกับว่ามันไปแล้วมันย้อนกลับมาที่เดิมเลยอาจจะเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยเป็นอย่างนั้นเนี่ยแหละมองมองมุมมองประมาณนั้น ก็เลย ก็เลยยัง แต่ว่า ถ้า แบบง่ายๆคือ สิบสองอรหันต์คือง่ายแล้วล่ะ เหมือนเหมือนกับเปิดไปแล้วเนาะ
ครับ
ถ้ากับเปิดแล้วสิบสองตัวนี่ สิบสอง
เห็น
สิบสองอรหันต์ก็ถือว่าง่ายแล้วนะ ถ้ามาจุดนี้ก็ถือว่าผ่านไปเลย
เห็นหลายๆคนถามหลักสิบ แต่หลักสิบเรามีให้ตัวเลือกอยู่สามตัว
หลักสิบ คือมันมีมีปัญหาตรงนี้แล้วเพราะว่าทุกที่มันซ้อนซ้อนแผนหมดนะตัวเลขมันจะซ้อนแผนหมด
ครับ
ลักษณะซ้อนทำให้เราคิด คือตราบใดที่ถ้ามันไปชนเข้ากับกลุ่มเลขเก้าอีกมาออกมาเก้ามาสองตัวได้นี้มันกลายเป็นลักษณะมันเป็นซ้อนแผน นี่เราก็เลยเอ้าเอายังไงเนาะวันนี้
อืม
นี่เราก็ต้องไปบวกเซนอื่นช่วยถามว่าเขมรตาเยอะไหมยังไม่เยอะนี่ผมก็เลย
ยัง
ลังเลลังเลอะ
ยังไม่มีอะไรที่จะมาช่วย
มานิดเดียวเออมานิดเดียวช่วย
นิดเดียวมานิดนึง
ทีนี้เรายังมองไม่ออกว่าเขาบอกอะไรเรา
ครับ
ก็เลยนั่งคิดหนักว่าอะไรเนาะ เบื้องต้นคือปูสิบสองอรหันต์ถามถามว่าสิบสองอรหันต์จริงๆมันก็มีเลขไม่กี่ตัว ได้แค่หกตัวนะ
ครับ
แต่ กับเบ็ดเสร็จนะประมาณนั้นเลย ถามห้าน่าจะหมดเลยไหมจ๊ะ จะคุยเรื่องฝันบ้างอะไรไปก่อนละ
เป็น อืม
คือใครก็อยากได้ตัวเลขที่แม่นๆนะแต่ทีนี้
ยิงยิงกรอบไม่ได้นี่ มีหลักหน่วยบ้างไหม
เบื้องต้นมันสันนิษฐานไว้แล้วนะแต่ว่า
<laughs> หลักหน่วย
มันวัดใจกันอยู่เพราะว่า หลักหน่วยเนี่ย เรามาวัดใจว่าสี่จะมาไหมงวดนี้ วัดใจกันตรงนี้ก่อนว่าสี่จะมาไหม ถ้าสี่มาก็ไม่ยากคิดว่าไม่ยากอะ
ผมว่าน่าจะมานะ เพราะว่าสี่ไหลงวดเลยกัน
มากี่งวดแล้วเนี่ย
สี่ทั้งหมดมาสามสี่งวดติดนะ
ไม่สามงวด
สามงวดนะ
แต่แปดเขาก็ แปดเขาก็มาตั้ง ห้างวดหกงวดนะแปด
ใช่ครับ
<laughs> เนี่ยมันมันมันชวนให้คิดตรงนี้ว่า ถ้าเกิดสี่มาก็ถือว่าง่ายนะงวดนี้หวยง่าย ถ้าสี่มาถือว่าง่าย แต่ถ้าสี่หลุดนี่ก็เป็น มันไปอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยแล้วผมนั่งเดานั่งอ่านตั้งหลายวันแล้วยังไม่ได้ สิบสองวันละหันแล้ว กรอบนี้ ชัดเจนว่าอยู่ใน สิบสองอรหันต์แต่ถ้าจะมาดู ผมพยายามหาแล้วนะจะบนทั้งล่างเลยนะ
ทั้งบนทั้งล่างเลย <laughs> ครับ
สองเด้งนึงวันนี้ ก็บนนี้รู้สึกว่าจะ อืมไม่ถ้าไม่ได้สองตัวแล้วก็ต้องหาตัวทดมาใส่ หลักร้อยนี่อาจจะ หลักร้อยนี่มีปัญหานิดๆตามมองนะ มันจะมาเก้าตัวเก่าซ้ำปีหรือเปล่ามันเพราะปีนี้เขาจะต้องทำทำซ้ำๆอยู่ สมมติถ้าเก้ามาก็รูดเก้าหลักร้อยก็ได้เจ็ดหลักร้อยก็ได้ สิบสองอรหันต์ใส่ปั๊บก็เอาเก้ารูด เอาเจ็ดรูด นอกนั้นแค่ตามตัวอยู่นะมันก็มีมีมีอยู่สองสามสไตล์แค่นั้นเอง หวย คือถ้าสมมติว่าเอาสี่สองมานี่เราก็เอาห้าสี่สองสามสี่สองใส่ ถ้าเรายังไม่สะใจเอาเก้าใส่เอาเจ็ดใส่ก็อยู่ประมาณนี้เลขไม่เกินนี้นะตามผมมองนะ เพราะว่าเลขตัวนี้ถ้านอกจากเขาดันลงไปเป็นล่างเป็นเลขล่างเพราะข้างบนก็ต้องมีศูนย์เนี่ย สไตล์อยู่ประมาณนี้นะตามสไตล์ที่ผมศึกษามาก็อยู่ประมาณนี้ ถูกไม่ถูกก็ไม่รู้นะความคิดผมอะ <laughs> คือคือไม่มีตำราหรอกใครจะมาเรียนก็ไม่รู้จะสอนเขายังไง สอนไม่เป็นเหมือนกัน เพราะมัน เอาห้าสองนี่ครับนี่ก็เป็นตัวหลัก
ทบทบทวนอีกทีหน่อยฮะ
นะครับรอสิบนะครับก็เกิดวันที่ยี่สิบแปด อายุหกสิบแปด หกสิบเก้าเกิดสองสี่เก้าห้าคริสตศักราชหนึ่งเก้าห้าสอง เพราะฉะนั้นจะเด่นประมาณนั้นนะบางบางคนฝันมันนี่ก็ออกนะ
เห็นล่าสุดรถท่านขับ หมายเลขทะเบียนรอยอรอยลสองกับรอยลสี่
นะก็เนี่ยแหละมันก็กลายเป็นเลขดังไปก็
นะใช่ครับ
<laughs> ไม่รู้จะว่าไงเนาะ
<laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ
แล้วแต่มุมมองเนาะ
นะเซียนหวยก็จับจ้องทะเบียนรถท่านนะ ในหลวงของเรานะครับ
ฝันเห็นอ๋อคุณพจน์ฝันว่าเห็นยายที่ตายแล้วมาอยู่ด้วย และเชะเลย <laughs> ให้ผมก็อยากให้มันสี่มาหลักสิบนะ
นักได้สี่หลักสิบ
ตามวิเคราะห์อ่ะ
ได้ครับ
มันจะง่ายอ่ะ ง่าย เหมือนปอกอะไรก็ไม่รู้
ถ้าสี่หลักสิบมานี่จะจับประเด็นไม่ยากเลย
<laughs> ก็ไม่ยากไม่ไม่ยากไม่คิดยากเลยถ้าสี่หลักสิบมา ก็เราก็ต้องเอาแปลฝันแล้วก็เอาฝันว่าช้างเข้าบ้านก็ปกติก็ ช้างก็สี่หนึ่งสี่เก้าอยู่แล้วเข้าบ้านก็ โชคใหญ่จะเข้าบ้านหรือเปล่า
ใช่ครับ
ฝันมีคนเอาแหวนทองมาใส่นิ้วเลยค่ะ
แหวน
ก็แหวนทองก็เบื้องถ้าแหวนก็เป็นศูนย์แล้วล่ะ
ใส่สาม
นิ้วไหน ก็ตามนามเลยนิ้วอะไรนิ้ว โป้ชี้กลางนางก้อยก็ใส่นิ้วโป้คงไม่ใช่ เนี่ยเป็นศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าได้
แต่ตอนแต่แต่ลุงป๋องยังไม่ได้วาง
ไม่วางไม่วาง
หลักสิบใช่ไหม
ไม่วาง
หลักสิบวางยัง
ปล่อยให้งง <laughs> คือไม่รู้จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกแล้วก็เดาไปงั้นละคือนี่ เอฟ ซี ก็ฝัน เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนาะมีอยู่คนฝัน หลายคนนะฝันเกี่ยวกับผมหรือเลขเราจะถูกนี่แปล
ถูกอีก ทีมงานเราจะถูกกันอีกแล้ว
แปล แปลแปลอีกในหนึ่งถ้าส่วนตัวผมผมจะเกิดศูนย์หก
ครับ
เกิดวันที่ยี่สิบสี่ อายุห้าสิบแปดนะส่วนตัวนะ ย่างห้าสิบแปดเนาะห้าสิบเจ็ดย่างห้าสิบแปดแต่ถ้าคนฝันเห็นผมนี่ ส่วนมาก บางคนก็ว่าผมเอาบัตรไปให้ ก็เกี่ยวกับตัวเลขในปกทั้งนั้นเลย พูดพูดที่ว่าที่พูดพูดมาเนี่ย
นี่พูดเข้าข้างตัวเองอีกว่าเนี่ย
เตะเข้าประตูตัวเอง
<laughs>
อ๋อดูแต่ในคลิปเห็นตัวจริงเลยเด็ก
ครับผม
แต่งจะอันนี้ แต่งตัวสวยหรือเปล่าตัวสาวหรือตัวสวย แต่ปกติถ้าฝันเป็นสวยงามไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ไปต้องไปแก้คอในห้องน้ำเนาะ คือถ้าฝันร้ายส่วนมากจะกลายเป็นดีฝันดีจะกลายเป็นร้ายอยู่ประมาณนั้นจ้ะ เนี่ยฝันเห็น